และสำหรับคดีนะคะที่คุณบอลกฤษณะอมิตรศูนย์ค่ะกับพวก 5 คนนะคะรุมทำร้ายร่างกายนายอิสราชนุวัฒน์วันคาวิสันนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ทางตำรวจนะคะได้ขออนุญาตศาลออกหมายจับแล้วก็ศาลอนุญาตให้ประกันตัวไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะฝั่งของคุณแม่ผู้ที่ถูกทำร้ายร่างกายคุณอิสราชนุวัฒน์นะคะก็กังวลเรื่องคดีความกลัวจะไม่คืบหน้าแล้วก็มีการพูดถึงว่าเดี๋ยวจะโอนคดีไปให้ตำรวจกองปราบปรามดำเนินการต่อนะคะเมื่อวานนี้ฝั่งของคุณพ่อค่ะคือพลตรีวิทยาวันคาวิสันผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 ก็ออกมาพูดนะคะบอกว่าจะไม่มีการโอนคดีใดๆทั้งนั้นนะคะไปให้กองปราบปรามก็จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ดำเนินการเหมือนเดิม แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มีกระแสข่าวออกมาว่าจะโอนคดีเป็นเพราะว่าตำรวจที่เขาทำหน้าที่ดำเนินคดีอยู่เนี่ยไม่ได้มีการติดต่อแจ้งความคืบหน้าใดๆแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีสัญญาณนะคะว่าคอยแจ้งความคืบหน้ามาโดยตลอดแล้วก็ทราบว่าคดีคืบหน้าไปเยอะบวกกับว่าพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เข้าให้ปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนอาการของลูกชายปัจจุบันดีขึ้นตามลำดับนะคะแล้วก็คู่กรณีไม่ได้มีการติดต่อมาแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นทุกอย่างพลตรีวิทยาก็บอกว่าก็ขอให้ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปให้เป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะ
ครับก็ไม่ได้โอนคดีมาที่กองปราบนะครับก็ปล่อยให้ตำรวจที่เชียงใหม่ทำงานกันต่อไปนะครับ
ค่ะ